สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ ลัคนาตุล คลิปนี้เป็นคลิปความรักของคุณนะคะ ในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวตุลเกิดตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลย อย่างที่มินบอกทุกคลิปนะคะ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมล้วนๆ มิได้เจาะจงของใครเนาะนะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีวิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นไว้เป็นเรา โอเค บอกธาตุก่อนนะคะ คุณอาจจะดิวนะคะ กับคนธาตุดินกันพฤษภมังกรนะคะ หนึ่งเหรียญ แล้วก็ธาตุไฟนะคะ หนึ่งไม้เท้า ธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู Temperance ก็คือชาวราศีธนู ธาตุดินก็มา ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็มา ที่จริงคุณคุยกับใครก็ได้ มินว่าคุณไม่ต้องฟิกหรอก มาดูพลังงานกันเลยค่ะ เก้าเหรียญเป็นไพ่เจ้าเรือนชะตาของคุณนะคะ ตุลขา ตอนนี้คุณนะคะ รักตัวเองมากขึ้น โฟกัสเรื่องของเงิน เรื่องของงาน เรื่องของที่คุณอยากจะทำมากขึ้น แน่นอนล่ะคุณบางคนยังมีการแอบนะคะ แอบรอคนเก่าๆ คนที่จากไปนะคะ คนที่ห่างเหินไป หรือแม้แต่คนที่จบไปก็ได้นะคะ ไพ่ห้า ห้าไม่ อ่า ห้าถ้วยนี้มันบ่งบอกสถานการณ์ว่าเราต้อง move on นะคะ เราต้องมองสิ่งใหม่ๆ แต่แน่นอนละมีแอบรอ แต่ว่าไพ่เจ้าเรือนชะตาคือคุณนะคะ จะปลดปล่อยพันธนาการได้ คุณจะเริ่มมองที่ตัวเรา เริ่มหันมาใส่ใจเรา เริ่มรักเรามาก เริ่มรักตัวเองมากขึ้น ดูจากพลังงานอดีตที่ผ่านมานะคะ เป็นสี่ดาบ ที่ผ่านมาคุณอาจจะวุ่นวายปัญหานะคะ เรื่องความรัก คาราคาซังกับใครสักคนหนึ่ง หรือทัศนคติอะไรที่มันไม่ตรงกัน มันห่างเหินกัน มันวนๆเวียนๆซ้ำๆ แต่เรื่องเดิมๆนะคะ แก้ปัญหาไม่ได้ หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่ คุณพ่อ คุณแม่ คุณพี่ คุณน้อง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ที่มีปัญหา หรือผู้คุณเนี่ยแหละค่ะ มีปัญหากันเองแก้ไม่ได้ มีการบล็อกการสื่อสารกันไป หรือมีการปิดประเทศนะคะ หรือปิดกั้นมีกำแพง บางคนคุยกับทางไกล บางคนคุยกับต่างชาติ หรืออายุที่ต่างกันมีส่วนด้วยนะคะ หรือทัศนคตินั่นแหละนะคะ แต่ตอนนี้ณปัจจุบันคุณเป็นตัวเอง รักตัวเองมากขึ้น แต่ดูนะคะ ไพ่ตรงนี้ไนท์ถือถ้วยนะคะ คุณอาจจะไปง้อใครหรือในอนาคตจะมีใครมา มาง้อเรา เช่น คนที่ห่างกันไป คนที่จบกันไป หรือคนเดิมๆ คนซ้ำๆ คนจากอดีตที่ผ่านมาก็ได้นะคะ ที่จะมาวนเวียน ไพ่สองถ้วยนะคะ มี อาจจะมีการกลับมาคืนดีกัน แต่ว่าแต่ตอนนี้คุณกลับที่จะคิดมากขึ้น คือรักตัวเอง แน่นอนราคาหนึ่งไม้เท้าหนึ่งเหรียญนะคะ The Temperance เป็นการเปลี่ยนบางอย่าง เราอาจจะเริ่มต้นบางอย่าง เขาอาจจะจบบางอย่าง เพื่อมาปรับมาเปลี่ยนในความสัมพันธ์ ถ้าบางคนนะคะ มีทัศนคติอะไรที่ไม่ตรงกัน ปิดกั้น ความรู้สึกปิดกั้นกำแพงที่ผ่านมา ตกตำแหน่งความคิดของเขาเป็น The Temperance เขาจะกลับมาปรับมาเปลี่ยนในความสัมพันธ์นะคะ กลับมากลับมา balance กลับมาจูนกับคุณ คุณอาจจะได้เป็นคนเดิมนะคะ ที่กลับมา คนใหม่นั่นแหละค่ะ จะเป็นคนเดิมที่กลับมาเพื่อปรับมาเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น ส่วนใครที่รองานนะคะ กระตือรือร้นเรื่องงาน มีคู่แข่งขันเยอะนะคะ วุ่นวายมากมายเลย คุณจะรู้จักถึงการ balance การปล่อยวาง การนิ่งขึ้น คุณจะไม่ไปฟาดฟันกับใครนะคะ คุณจะคิดด้วยสติและปัญญาของเรานี่แหละค่ะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเพื่อเริ่มต้นสิ่งใหม่นั่นเองนะคะ ชาวตุล มันเป็นโอกาสดี ส่วนคุณจะได้เงินก้อนอะไรบางอย่าง คุณจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมา เดี๋ยวมินขอดูให้นะคะ ที่ผ่านมาชาวตุลลัคนาตุลเป็นยังไงบ้าง ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ผ่านมาตุลเป็นยังไงบ้าง คิงถือดาบนะคะ คุณอาจจะดิวหรือคุยกับคนธาตุลม ตุลกุมเมถุน ที่ผ่านมาคุณกำลังจะไฟท์กำลังต่อสู้ คุณอาจจะเจอคนที่แข็งนะคะ ไม่ยอมลงให้เรา หรือเขาเป็นคนพูดจาตรงไปตรงมา หรือเรามีคำพูดคำจาที่แซะกันกดดันกันนะคะ ในสภาวะที่อึดอัดนั้นค่ะ ควีนถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกบางคนไปขอพร ถ้วยนี้เป็นถ้วยกรีกโบราณ เป็นถ้วยพิธีกรรมนะคะ คุณอาจจะไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ได้เจอความรักที่ดีงาม คนที่มีศีลเสมอเรา หรือใครที่เป็นคู่รักเป็นคู่แท้ของเราจะ ได้หมุนเวียนกลับมา แต่ถ้าไม่ใช่แน่นอนละค่ะ คุณจะเจอคนใหม่ คนที่มีความเข้าใจกับคุณถึงแม้จะมีความแตกต่างเป็นความรักที่อยู่ทางไกลนะคะ แต่ว่ามันจะมันจะลงตัวมากขึ้นนั่นเองนะคะ คุณจะได้เจอคนที่ศีลเสมอเรา คนที่ อ่าคู่ควรกันนะคะ เข้าใจกันมากขึ้น The Sun ที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะนะคะได้เจอคนที่ อายุต่างกัน หรือเขามีความโดดเด่น มีเงินมีทอง มีอะไรที่เป็นดาวโดดเด่น เป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียง หรือเป็นคนมีชื่อเสียงเป็นดาวโดดเด่นนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมา อืม คิงถือถ้วยนะคะ อ๋อ ไพ่ออกมาคู่กัน คุณอาจจะรู้สึกผูกพันกับใครมาที่อาจจะคิดว่าทำไมเรา ถึงรู้จักหรือผูกพันกับคนคนนี้มากนะคะ คุณอาจจะเจอแล้วก็ได้นะคะ คนที่มีอะไรมีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนกับเรานะคะ คนที่ผูกพันกับคุณเนาะ นะคะ หนึ่งเหรียญ อ่า หนึ่งเหรียญนะคะ มีคนหยิบยื่นโอกาสอะไรให้คุณนะคะ ที่ผ่านมา ขอดูอดีตที่ผ่านมาค่ะ ไนท์ถือถ้วยนะคะ อ่า ไนท์ถือเหรียญธาตุดินกันพฤษภมังกร ที่ผ่านมามีคนไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงาน มันมีความห่างกันและมันมีความนิ่งความเงียบนะคะ อืม เจ็ดไม้เท้าอาจจะเป็นการบล็อกการสื่อสารกันไปหรือปิดกั้นหรือมีกำแพง หรือว่าเป็นเพราะต่างประเทศตอนนี้มีโควิดระบาด นะคะเก้าดาบที่ผ่านมาคุณเครียดคุณวิตกกังวลนะคะคุณอึดอัดคุณกดดันคุณอาจจะคิดถึงใครนอนอาบไปด้วยเลือดคุณคิดถึงมากคุณเครียดนะคะกุ้มไม่ว่าจะเรื่องความรักไม่ว่าจะเรื่องงานก็ตามแต่มันเป็นโอกาสใหม่ๆของคุณจะเกิดขึ้นแล้วนะคะโชคลาภก็จะมีตามมาด้วยคุณเครียดคุณวิตกกังวลเรื่องความรักความสัมพันธ์อาจจะแตกต่างกันอาจจะอยู่ไกลกันอาจจะห่างกันไปเพราะหลายๆสภาวะนะคะหกไม้เท้าคุณอาจจะเคยคุยกับใครคบกับใครมานานหรือรู้จักกันในที่ทำงาน นะคะในในโลกออนไลน์ก็ได้ห้าไม้เท้า มันเป็นความวุ่นวายมันเป็นความยุ่งเหยิงที่ไม่ลงตัวกันในสภาวะหลายอย่างนะคะไพ่พวกนี้คุณก็เลยรู้สึกมันช้ามันนิ่งในความรักความสัมพันธ์คุณเลยตอนนี้รู้สึกว่าคุณจะไปโฟกัสเรื่อง เบี่ยงเบนนะคะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะโอเคหมอขออนุญาตเก็บนะคะ ขอดูว่าเขาคนนั้นเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับชาวราศีตุลลัคนาตุลคนที่คุณคบคนที่คุณคุยคนที่คุณดีลนะคะมีหรือแม้แต่แฟนเรานะคะ ได้หมดเลยเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้าง ว้าวไพ่ตรงกันกับตรงนี้เลยค่ะ อันเดียวกันนะคะหมอว่าหนึ่งเขาอยากกลับมาง้อมาขอโอกาสจากคุณนะจากที่คุณเคยเหนื่อยเคยเศร้าเคยตามเขานะคะเคยทุ่มเทแรงกายแรงใจเคยรักเขาแต่ตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณนิ่งขึ้นคุณมีสติขึ้นคุณมีสมาธิขึ้นคุณอาจจะไปโฟกัสเรื่องนะคะสวดมนต์การปฏิบัติธรรมนะคะการ รู้จิตของตัวเองคุณไปโฟกัสเรื่องที่คุณอยากทำกลับกลายเป็นว่าคุณนิ่งนะคะเขาก็อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณอยากกลับมาเริ่มต้นกับคุณนะอยากมาขอโอกาสจากคุณ นะคะหรือคนที่คุณห่างไปก็ได้นะคะ อ่าหรือนะคะ Wheel of Fortune เขาอยากให้มีพรหมลิขิตนะคะได้ย้อนกลับมาวนหาคุณ ไพ่พวกนี้ขึ้นมานะหกถ้วยนะคะแน่นอนล่ะ เขาอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกเนาะนะคะ Judgment อยากปลุกสิ่งใดที่มันห่างไปสิ่งใดที่มันเคยอาจจะเคยห่างเคยหรือกึ่งจบก็ได้นะคะกลับมาวนเวียนเขาก็คิดว่าเขาผูกพันกับคุณแหละค่ะที่ผ่านมามันอาจจะมีความนิ่งนะคะ Justice นะคะ คุณอาจจะได้เจอนะคะชาวราศีตุล คุณไปสวดมนต์คุณไป อขอพรสิ่งใดหรือเปล่าคะ Justice กับ Judgment ขึ้นมานะคะ หมอว่าคุณจะเจอคนที่มีพรหมลิขิตคนที่เคยสร้างกุศลผลบุญร่วมกันมาถ้าคนโสดหรือความสัมพันธ์ใดไม่ชัดเจนถ้าใครกลับมาในชีวิตคุณตอนนี้จะกลับมาเพื่อเติบโตกลับมาเพื่อเริ่มต้นกันใหม่นะคะแต่ถ้าใครเป็นคนที่คุณโสดจริงๆไม่มีใครสิ่งใดที่คุณอธิษฐานขอพรไว้สิ่งนั้นคู่บุญคู่กุศลคู่ที่ร่วมเกื้อกูลกันมาจะมาปรากฏนะคะหรือคนที่เคยห่างไปคนที่วุ่นวายคนที่คุณกับเขาคิดว่าเออไม่น่าได้แล้วนะคะไม่น่าได้จะคบกันต่อนะคะมีโอกาสถ้าหมายถึงว่าถ้าคุณเป็นคู่กันนะคนที่เคยสร้างกุศลร่วมผลบุญกันมานะคะจะมา ปรากฏนะคะหรือจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีก นะคะ เขาคิดยังไงกับคุณบ้าง Magician เขาอยากกลับมาเพื่อแก้ไขบางอย่างนะคะ สี่ไม้เท้ากลับมาเพื่อความมั่นคงบางคน The Chariot ชาวกับคุยกับชาวกรกฎลัคนากรกฎชาวตุลลัคนาตุลนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ เป็นระยะทาง บางคนอาจจะมีความแตกต่างทางด้านอายุนะคะ ต่างชาติ ต่างศาสนา หรือบางคนมีทัศนคติอะไรไม่ตรงกัน แต่เขาจะมากลับมาปรับนะคะ มาจูนให้เข้ากับเราได้นะคะ เป็นคนเก่าที่อาจจะกลับมาเริ่มต้นใหม่ เขายังถือคุณไว้ในมือเลยค่ะ เขายังรักและคิดถึงคุณนะคะ อันนี้ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หนึ่งถ้วยนะคะ อาจจะกลับมาปรับเปลี่ยนบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่กับเรา หรือบางคนจะเริ่มต้นใหม่กับความรักครั้งใหม่ คนที่คุณอธิษฐานขอพรที่ได้เจอกันนะคะ เป็นคนไกลเป็นคนต่างชาติได้ด้วยนะคะ งั้นมินขออนุญาตนะคะ ดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์ชาวตุลลัคนาตุล นะคะ The Sun นะคะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ คุณจะมีชื่อเสียง งานที่คุณทำ คุณจะสร้างแบรนด์อะไรก็ตาม หรือคุณมีทิศทางมองอะไรไปใหม่ๆนะคะ บางคนจะอยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งต่อยอดนะคะ แต่ว่าช่วงนี้หมอไม่แนะนำว่าให้ลงทุนอะไรที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆเนาะนะคะ อะไรที่มีอยู่นะคะ ที่คุณทำอยู่แค่นะคะ ปรับแค่เปลี่ยนให้มันเข้ากับยุคเศรษฐกิจยุคสมัยนี้ วิวัฒนาการสมัยตอนนี้นะคะ คุณจะไปได้นะคะ แล้วคุณมีโอกาสนะคะ ช่วงนี้การค้าการขายการเงินออนไลน์ มันแวดล้อมคุณอยู่เลย คุณมี คุณมีทิศทางเพียงแต่นะคะ คุณอย่าเสียกำลังใจ เพราะตรงนี้คุณอาจจะเศร้าอาจจะนึกถึงสิ่งเก่าๆทั้งความรักนะคะ แน่นอนล่ะ คนโสดหรืออะไรก็ตามคุณจะมีโอกาสได้พบรักใหม่ ที่จะปรับมาเปลี่ยนแปลงมันเป็นการ จบบางอย่างเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่กับคนเก่าก็ได้หรือแม้แต่คนใหม่ๆนะคะไพ่พวกนี้ The Sun ขึ้นมานะคะ คุณจะได้เจอคนที่มีชื่อเสียง คนที่ประสบความสำเร็จหรือตัวคุณก็ได้ คุณจะมีเซนส์เป็นพิเศษด้วยนะคะ ช่วงนี้ The Temperance นะคะ ชาวธนูลัคนาธนู นะคะ ควีนถือไม้เท้าธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎในอนาคตอันใกล้คุณอาจจะมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศได้ด้วย หกถ้วยนะคะ มันขึ้นมาเองนะคะ มีโอกาสคนเก่าๆที่จะกลับมาง้อมาขอคืนดี แต่ทีนี้มันต้องขึ้นอยู่กับชาวราศีตุลและขึ้นอยู่กับว่าคุณจะตื่นรู้นะคะ คุณจะรู้พฤติกรรม คุณจะไม่เอาแล้วด้วยคำพูดที่สวยหรู คุณจะรับในสิ่งที่เขากระทำ เช่นถ้ากลับมาคราวนี้ มันจะต้องเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้น เขาจะต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเพื่อให้เราปรับจูนให้มันดีขึ้น ไม่ใช่คำพูดที่สวยหรูแล้วกับพฤติกรรมเหมือนเดิม คุณจะไม่รับคนแบบนั้น The World นะคะ คุณจะพบรักกับทางไกลหรือต่างประเทศต่างชาติได้หมดเลยนะคะ แล้วความรักของคุณจะมีการปรับมีการเปลี่ยนเพื่อให้ลงตัวและเข้าใจ ถ้าเป็นคนที่คุณคุ้นเคย คนที่ห่างไปนะคะ ถ้าคุณศีลเสมอกันหรือถ้าคุณเป็นคู่บุญคู่กรรมกันคู่กัลยาณมิตรนะคะ ที่ยังมีจิตนะคะปฏิพัทธ์ยังรักกันอยู่ หมอว่าจะกลับมาคราวนี้จะกลับมาปรับมาเปลี่ยนความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะคะ จะจะพบกับความเข้าใจ จะพบกับความเข้าใจกันนะคะ จะปรับจูน แต่ทำแพลนคือปรับจูน balance ให้มันดีขึ้นเนาะนะคะ ชาวตุลคุณจะรู้จักความสุขของตัวตัวตนเรา ควรจะรู้จักคนที่คุณคบ คุณจะรู้จักว่าเราควรจะมีจังหวะแบบไหนนะคะ คุณจะรู้จักถึงการปล่อยวางมากขึ้น เข้าหาธรรมะมากขึ้นนั่นแหละค่ะ เก้าเหรียญแต่แน่ที่สุดอะค่ะ คุณจะรู้จักการรักตัวเองก่อน การรักตัวเองไม่ใช่ว่าการเห็นแก่ตัวนะคะ คือคุณคิดว่าที่ผ่านมาคุณให้มาเยอะ เช่นให้เงิน ให้เวลา ให้คุณค่าเอาใจใส่ทุกอย่าง แต่ตอนนี้คุณจะรู้จักว่าการรับนะคะ แล้วก็การให้มันเป็นยังไง มันเกื้อกูลกันแค่ไหน มันจะต้องได้รับและผู้ให้พอๆกันความรักมันถึงจะงอกเงยและงอกงาม คุณจะรู้จักการปล่อยวางนะคะ คุณจะรู้จักการเข้าใจมากขึ้น ไม่คาดหวังมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ บางคนมีคนมาง้อคุณนะ แต่ว่าคุณอาจจะรักตัวเองมากขึ้น คุณจะมองถึงอะไรใหม่ๆมากขึ้นมากกว่านะคะ คุณไม่ได้รีบร้อนผีผามแม้แต่คนใหม่หรือคนเก่าก็ตามนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนาะ หมอขออนุญาตเก็บเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ชาวตุลค่ะ อืม ทีนี้นะคะ หมอจะดูโชคลาภคุณบ้างนะคะ ขอดูโชคลาภชาวตุลลัคนาตุลนะคะ นะคะ เลขเด่นเลขมงคลของคุณนะคะ วันที่สิบหกกันยากับหนึ่งนะคะ หนึ่ง หนึ่งตุลาเนาะนะคะ โชคลาภเลขเด่นของคุณเลขอะไรบ้าง อันนี้หมอแค่เป็นแนวทางนะคะ มินเป็นแนวทาง มินไม่รู้ว่าโชคลาภรัฐบาลลอตเตอรี่ท่านจะออกอะไรเนาะ ถ้าหมอรู้หมอก็คงรวยนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ อ่านะคะ The Fool เป็นดาวมฤตยูนะคะ มีศูนย์นะคะ The Temperance นะคะ คิงถือถ้วย แปดนะคะ โอเค งั้นหมอพูดอย่างนี้นะคะ ที่หมอเห็น คือที่มินเห็นนะคะ มีศูนย์แปด มีศูนย์เก้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ แล้วก็เลขทะเบียนรถของคุณนะคะ แล้วก็มีเก้าแปดนะคะ มีสามสี่ตัวเท่านี้ละค่ะ โอเคนะคะ หมอแค่เป็นแนวทางนะคะ การเสี่ยงโชคก็เสี่ยงน้อยๆเนาะนะคะ แต่ถ้าโชคลาภที่มั่นคงของคุณจริงๆก็คือมีคนหยิบยื่นโอกาสเรื่องงานเรื่องเงินให้คุณมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ มีโอกาสในการค้าการขายที่คุณจะปรับเปลี่ยนอะไรแล้วมันจะดีขึ้นนะคะ การเงินการทองคุณจะงอกเงยขึ้น บางคนไปเล่นหุ้นเล่นอะไร มันก็เป็นโอกาสดีที่คุณจะต่อยอดการเงินของคุณนะคะ อ่า สุดท้ายละไพ่จะแนะนำอะไรชาวตุลลัคนาตุลบ้างนะคะ นะคะ Emperor ค่ะ ไนท์ถือถ้วย หนึ่งถ้วย หกไม้เท้า และไพ่ใต้สำรับยังเป็นหกถ้วยอยู่เลยค่ะ โอเค งั้นมินจะอ่านอย่างนี้นะคะ แน่นอนล่ะ สิ่งเก่าๆที่เคยห่างไป ถ้าคุณเป็นคู่กันแล้วไซก็จะได้กลับมา สิ่งใดที่คุณอธิษฐานขอพร สิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณเป็นคู่กุศลผลบุญกันมา คุณโสดเขาโสดไม่มีพันธนาการ แล้วก็บุญเกื้อหนุนกัน ก็คือเคยสร้างบุญร่วมกันมาก่อนนั่นเองค่ะ แต่ถ้าบางท่านนะคะ คุณจะกลับมารักตัวเองมากขึ้นนะคะ อย่าท้อใจ อย่าทุกข์ใจนะคะ คุณมีแสงสว่างนะคะ ยังมีมองโลกในแง่ดีนะคะ จักรวาลนี้ไม่ให้เราไม่ทำให้เราโสดหรอกค่ะ บางคนการเงินดีขึ้นด้วย มีโชคมีลาภ บางคนได้เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม บางคนได้เจอคู่ต่างชาตินะคะ ที่จะคบกันนานๆ แต่ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆพัฒนานะคะ นะคะ สิ่งใดเก่าๆที่คุณรอใครเกินหกเดือนหนึ่งปีไปแล้ว ไพ่ keyword นี้คือเราต้อง move on เราต้องเริ่มต้นใหม่ทุกคนนะคะ มีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ บางคนจะเจอคนที่ อยู่ใกล้ตัวคุณหรือเคยเป็นเพื่อนเก่าสมัยก่อนแน่นอนละค่ะ มีคนมาง้อมาขอโอกาสความรักจากคุณแน่นอนนะคะ ไพ่พวกนี้ขึ้นมา อาจจะเป็นคนเดิมคนเก่าๆ The World นะคะ คนเดิมๆ คนต่างชาติหรือไม่ก็คนที่คุณเคยวนเวียนหากันอยู่นี้แหละค่ะ ความรักคือความเข้าใจนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันให้ดีนะคะ ขอบคุณนะคะ ชาวตุลลัคนาตุล ดูดวงส่วนตัวตอนนี้นะคะ อ่านะคะ ลองทักเข้ามานะคะ ใต้วิดีโอคลิปนี้หมอพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ไว้และค่าครูทิ้งไว้อย่างละเอียด แต่เป็นการโอนจองที่ไม่ใช่ได้ดูวันนี้นะคะ อาจจะเป็นคิวสองวันหรือสามวันข้างหน้านะคะ แต่ว่าช่วงนี้อาจจะหลังวันที่สิบห้าไปหมอถึงจะรับโอนจองนะคะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะหมอพักนะคะ ขอบคุณมีแต่สิ่งดีๆร่ำรวยเงินทองนะคะ ขอให้นะคะมีแต่สิ่งดีๆ แล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ